เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 331 ในที่สุดก็หาตัวเจ้าพบ หนิงเฟิงใช้กระแสความคิดสั่งการ งูเขี้ยวแส้สายฟ้า10ตัว แยกย้ายกันมุดเข้าไปในท่อระบายอากาศและท่อซ่อมบำรุง ซึ่งอยู่ระหว่างดาดฟ้าเรือที่ 6 และสะพานเดินเรือ ในขณะเดียวกัน อาวุธวิเศษตรวจจับที่กระจายตัวอยู่โดยรอบสะพานเดินเรือ ยังขยายขอบเขตการตรวจค้นออกไปจนถึงขีดสุด เดิมทีอาวุธวิเศษตรวจจับเหล่านี้ถูกใช้เพื่อตรวจสอบว่าการทำงานของเรือรบมีสิ่งผิดปกติหรือไม่ แม้ว่าจะไม่สามารถส่งข้อมูลกลับมาเป็นภาพได้ แต่ก็สามารถตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ และความผันผวนของคลื่นพิเศษจากวัตถุโลหะได้อย่างแม่นยำ ภายในเวลาไม่ถึงครึ่งนาทีหนิงเฟิงก็พบว่ามีวัตถุโลหะที่มีอุณหภูมิสูงกว่าสภาพแวดล้อมเล็กน้อยกำลังเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วภายในท่อระบายอากาศระหว่างดาดฟ้าเรือที่ 6 และสะพานเดินเรือ พบตัวเจ้าแล้ว หนิงเฟิงเค้นหัวร่อเยือกเย็นกำลังจะเรียกระดมหน่วยจู่โจมมาปิดล้อมท่อระบายอากาศ แต่ทันใดนั้นหัวใจกระตุกบูบสัญชาตญาณเตือนภัยของมันกรีดร้องระงมอีกครั้ง ผู้บุกรุกดูเหมือนจะเปิดเผยตัวเองง่ายดายเกินไปหรือไม่ ฝ่ายตรงข้ามสู้อุตส่าห์ลงทุนลงแรงมากมายถึงเพียงนี้ เพื่อที่จะบุกเข้ามาในเรือรบ ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ปกปิดซ่อนเร้น แม้แต่อุณหภูมิและปฏิกิริยาโลหะ ซึ่งเป็นเรื่องพื้นฐานที่สุด แผนการที่ตรงไปตรงมาเช่นนี้ออกจะมีกลิ่นพิกล เหมือนว่าจงใจเปิดเผยตัวเองเสียมากกว่า หลังจากนิ่งครุ่นคิดอยู่ชั่วขณะ กระแสความคิดของนิ่งเฟิงพลันถาโถมไปยังท้ายเรือราวกับกระแสน้ำไหลบ่า เปิดใช้งานระบบเตือนภัยโดยรอบห้องศูนย์รวมพลังงานจนถึงขีดสุด ในไม่ช้ามันก็ค้นพบวัตถุโลหะอุณหภูมิสูงกว่าสภาพแวดล้อมเล็กน้อย ซึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงอยู่ในท่อซ่อมบำรุงด้านท้ายเรือ เป้าหมายของฝ่ายตรงข้ามคือห้องศูนย์รวมพลังงานเช่นนั้นหรือ ห้องศูนย์รวมพลังงานรับผิดชอบในการจ่ายพลังปราณให้แก่ค่ายกลขับเคลื่อนและค่ายกลต้านแรงโน้มถ่วงทั้งหมดของเรือจอมคลั่งทลายคลื่นมีผลึกวิเศษสำรองเก็บไว้เป็นจำนวนมาก ด้วยแบบฉบับปีศาจระเบิดของศัตรูเป็นไปได้มากที่จะหลอกล่อสายจู่โจมขวาทำทีว่าจะลอบเข้ามาในสะพานเดินเรือเพื่อปลิดศีรษะแม่ทัพแต่แท้ที่จริงมันกำลังมุ่งหน้าไปยังห้องศูนย์รวมพลังงาน ในฐานะนักหลอมสร้างมือฉมังมันจะต้องจัดเตรียมอาวุธวิเศษประเภทระเบิดพิเศษมาด้วยสามารถจุดระเบิดผลึกวิเศษทั้งหมดในห้องศูนย์รวมพลังงานในทันทีหากมันสามารถบุกเข้าไปในห้องศูนย์รวมพลังงานและใช้วิธีการวางระเบิดเพื่อข่มขู่ข้ายินยอมเป็นหยกศิลาล้วนแหลกสลานก็เท่ากับว่าข้าพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิงแต่ว่า สะพานเดินเรือและห้องศูนย์รวมพลังงาน วัตถุโลหะทั้งสองชิ้นล้วนกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ทางด้านใดจึงจะเป็นของจริง หากว่าปฏิกิริยาทางด้านห้องศูนย์รวมพลังงานเป็นเพียงตัวล่อ แต่เป้าหมายที่แท้จริงของมันยังคงเป็นการปลิดศีรษะแม่ทัพบนสะพานเดินเรือเราข้าสมควรทำอย่างไร เวลากระชั้นชิดเกินไป เว้นเสียแต่ว่าจะแบ่งหน่วยจู่โจมและหุ่นรบสัตว์สงครามออกเป็นสองกลุ่ม แยกย้ายกันไปตรวจสอบ ไม่เช่นนั้นจะไม่สามารถจัดการทั้งด้านหน้าและด้านหลังพร้อมกันได้อย่างแน่นอน แต่เผชิญกับศัตรูร้ายกาจเช่นอีแร้งหลี่เหยาหนิงเฟิงไม่สามารถรับประกันได้ว่าหน่วยจู่โจมเพียงครึ่งหน่วยจะหยุดมันได้ หลังจากขบคิดใคร่ครวญอยู่หลายรอบหนิงเฟิงตัดสินใจเสี่ยงอันตราย มันตัดสินใจที่จะส่งกำลังหน่วยจู่โจม และหุ่นรบสัตว์สงคราม7ส่วน ไปยังห้องศูนย์รวมพลังงานที่ท้ายเรือ ส่วนอีก3ส่วนที่เหลือจะประจำการอยู่ที่สะพานเดินเรือ เพื่อปกป้องแม่ทัพเช่นมัน แต่การตัดสินใจครั้งนี้กลับไม่ได้ทำให้มันรู้สึกวางใจเลยแม้แต่น้อย หัวใจกลับยิ่งจมดิ่งและหนักอึ้งมากขึ้นเรื่อยๆ ราวกับเท้าข้างหนึ่งเหยียบย่ำลงไปในอากาศว่างเปล่าบนขอบเหว ไม่ทราบเพราะเหตุใดมันมีความรู้สึกว่ามองข้ามบางสิ่งบางอย่างไปหนิงเฟิงพยายามสงบใจลง เริ่มย้อนดูภาพที่กระสวยสงครามพึ่งพิษบันทึกเอาไว้ด้วยความเร็วสูง นั่นคือบันทึกภาพตั้งแต่ก่อนที่หลี่เหยาจะบุกฝ่าขึ้นเรือรบ มันขยายภาพ ขยายเข้าไปอีก ขยายเข้าไปอย่างไม่หยุดยั้ง เมื่อหน้าจอขยายไปจนถึง 17 เท่า หนิงเฟิงพบว่ามีลูกกลมโลหะขนาดใหญ่2ลูก แขวนอยู่ข้างเอวของชุดรบกระดูกทมิฬบนพื้นผิวปกคลุมไปด้วยค่ายกลขับเคลื่อนและช่องปล่อยไอพ่นในข้อมูลจำเพาะของชุดรบกระดูกทมิฬที่มันศึกษาล่วงหน้าไม่ได้มีอุปกรณ์ประหลาด2ชิ้นนี้ติดตั้งอยู่ด้วยและตลอดการต่อสู้เมื่อครู่มันไม่เคยเห็นอาวุธวิเศษ2ชิ้นนี้ถูกใช้งานมาก่อนและจากมุมมองด้านอากาศพลศาสตร์ชุดเกราะชั้นนอกของชุดรบผลึกวิเศษไม่ควรมีลูกกลมโลหะ2ลูกนี้ตั้งแต่แรกเช่นนั้นพวกมันคืออะไรกัน ก่อนหน้านี้ฝ่ายตรงข้ามเคยใช้กลอุบายล่อเสือออกจากถ้ำมันซ่อนอาวุธวิเศษที่สามารถปลอมแปลงอุณหภูมิและปฏิกิริยาของโลหะไว้ที่ใต้น้ำตกใช้เบี่ยงเบนความสนใจของหน่วยพึ่งพิษที่4ให้ติดตามตัวล่อนั้นไปอาวุธวิเศษทรงกลมทั้งสองนี้จะต้องมีอานุภาพเช่นเดียวกันพวกมันคือร่างแยกเงาของหลี่เหยาซึ่งหมายความว่า ปฏิกิริยาโลหะสองชิ้นที่นำไปสู่สะพานเดินเรือและห้องศูนย์รวมพลังงานล้วนเป็นของปลอมหนิงเฟิงขนลุกชี้ชันไปทางร่างแม้ว่ามันจะมองทะลุแผนการปลอมแปลงของฝ่ายตรงข้ามแต่กลับไม่ได้รู้สึกคลายใจลงแม้แต่น้อยเนื่องเพราะมันยังคงคาดเดาไม่ออกว่าจุดหมายปลายทางที่แท้จริงของอีแหลงหลี่เหยาอยู่ที่ใดกันแน่ บนเรือรบผลึกวิเศษ นอกเหนือจากสะพานเดินเรือและห้องศูนย์รวมพลังงานแล้ว ยังมีเป้าหมายสำคัญอันใด เป้าหมายที่ชุดรบผลึกวิเศษจะสามารถทำลายได้ในระยะเวลาอันสั้น ข้ามีโอกาสครั้งเดียวเท่านั้น ใจเย็นๆ อย่าได้หุนหันพลันแล่น ต้องขบคิดปริศนาให้แตก แตก แตก ทำลาย ปืนใหญ่ทลายฟ้า หากไม่ใช่เพราะติดอยู่ในเก้าอี้บัญชาการที่เป็นรูปแคปซูล เกรงว่าหนิงเฟิงจะต้องเผ่นผึ่งขึ้นสูงสามชืออย่างแน่นอน ปืนใหญ่ทลายฟ้าเมื่อสามารถระเบิดการโจมตีที่ทรงอานุภาพเทียบเท่ากับยอดคนด่านหยวนอิง แน่นอนว่าการใช้พลังงานจะต้องมหาศาลยิ่ง ดังนั้นด้านล่างของปืนใหญ่ทลายฟ้ามีคลังกระสุนขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยผลึกวิเศษบีบอัดกำลังสูงพิเศษ ผลึกวิเศษเหล่านี้มีไว้เพื่อการทำลายล้างเท่านั้น เดิมทีก็มีความดุเดือดรุนแรงและไม่มั่นคงเป็นอย่างยิ่ง นับเป็นคนละเรื่องกับผลึกวิเศษในห้องศูนย์รวมพลังงานอย่างสิ้นเชิง โดยปกติแล้วผลึกวิเศษเหล่านี้จะถูกแช่ไว้ในของเหลวที่มีความเสถียรสูง และมีคุณลักษณะยุ่นเยือกอ่อนโยน เวลาจะนำออกมาใช้ยังต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ คิดจัดการกับคลังกระสุนของปืนใหญ่ทลายฟ้ายังสะดวกสบายกว่าจัดการกับห้องศูนย์รวมพลังงานเป็นร้อยเท่า แต่ความเสียหายเกรงว่าจะไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ปืนใหญ่ทลายฟ้าตั้งอยู่บริเวณกลางลำเรือด้านบนสุด หากคลังกระสุนเกิดระเบิดขึ้นมา เป็นไปได้มากว่าเรือรบผลึกวิเศษทั้งลำอาจถูกตัดขาดเป็นสองท่อน จนถึงขณะนี้ทางศูนย์บัญชาการยังคงนิ่งเงียบ ทั้งไม่ได้แสดงความคิดเห็นและไม่ได้แทรกแซงการซ้อมรบครั้งนี้ แต่หนิงเฟิงทราบดีว่ามีสายตานับไม่ถ้วนกำลังจับจ้องมาที่เรือรบจอมคลั่งทลายคลื่น หากฝ่ายศัตรูลอบเข้าไปในคลังกระสุนของปืนใหญ่ทลายฟ้า และติดตั้งระเบิดผลึกวิเศษได้สำเร็จจริงๆ ทางศูนย์บัญชาการจะประกาศระงับการซ้อมรบทันทีอย่างแน่นอน และมันจะได้ริมรสความพ่ายแพ้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ปิดท่อระบายอากาศจากหมายเลข 394 ถึง 413 ปิดท่อซ่อมบำรุงจากหมายเลข 224 ถึง 278 หน่วยจู่โจมให้มุ่งหน้าไปที่ปืนใหญ่ทลายฟ้าทันที จดจำไว้ให้ความสนใจกับท่อระบายอากาศและท่อซ่อมบำรุงทุกแห่งโดยรอบคลังกระสุน งูเขี้ยวแส้สายฟ้า ตรวจค้นท่อทุกแห่งที่ข้าสั่งปิดเมื่อครู่ แม้แต่แมลงวันตัวเดียวก็อย่าให้บินหนีไปได้ กระสวยสงครามผึ้งพิษทั้งหมดให้กลับเข้ามาในฐาน นำหุ่นรบสัตว์สงครามทุกตัวมาเสริมกำลังให้แก่เรือรบจอมคลั่งทลายคลื่น คำสั่งอันเฉียบขาดถูกส่งออกไปครั้งแล้วครั้งเล่าไม่ขาดตอน และหนิงเฟิงยังไม่ลืมที่จะส่งงูเขี้ยวแส้สายฟ้า10ตัว เพื่อติดตามตรวจค้นปฏิกิริยาโลหะสองแห่งที่พวกมันค้นพบในตอนแรก แม้ว่ามันจะแน่ใจเป็นอย่างยิ่งว่าทั้งสองทางเป็นเพียงตัวร่อของศัตรูแต่ผีเท่านั้นที่รู้ว่าภายในลูกกลมทั้งสองยังจะซุกซ่อนกลอุบายชั่วร้ายอันใดเอาไว้อีก ถึงยามนี้หนิงเฟิงมิอาจไม่ยอมรับว่าอีแรงหลีเหยานับเป็นคู่ต่อสู้ที่ร้ายกาจและลึกซึ้งชั่วร้ายที่สุด แทบไม่ต่างจากการเผชิญหน้ากับสัตว์อสูรจอมเจ้าเล่ห์ตนหนึ่ง ในไม่ช้าคลื่นพลังปราณที่ผันผวนอย่างผิดปกติในท่อซ่อมบำรุงก็ถูกตรวจพบเป็นท่อซ่อมบำรุงที่นำไปสู่บริเวณที่ตั้งของปืนใหญ่ทลายฟ้านั่นเป็นแสงและความร้อนจำนวนมากซึ่งเกิดจากมีคนระเบิดประตูที่ปิดสนิทในท่อซ่อมบำรุงในขณะที่เกิดระเบิดดวงตาผลึกที่ติดตั้งอยู่ในมุมท่อได้จับภาพของเปลวไฟอย่างชัดเจนทั้งยังเห็นเงาร่างคล้ายมนุษย์อยู่ในเปลวไฟหลังจากสมองกลหลักของเรือรบทำการวิเคราะห์และเปรียบเทียบในชั่วพริบตาก็ยืนยันได้ทันทีว่ามันคือชุดรบกระดูกทมิฬ ในที่สุดก็หาตัวเจ้าพบแล้ว หนิงเฟิงแทบจะกูคำรามให้ก้องฝาระบายความปิติยินดีที่อัดแน่นอยู่ในใจแม้ว่านี่จะเป็นเพียงการซ้อมรบแต่ยังตึงเครียดยิ่งกว่าการสู้รบครั้งใดๆที่มันเคยผ่านมาทั้งหมดอีกฝ่ายดูเหมือนจะล่วงรู้ว่าแผนแตกแล้วเล็งทะลวงผ่านท่อซ่อมบำรุงด้วยความเร็วที่มากขึ้นกว่าเดิมอย่างไรก็ตามพื้นที่ภายในท่อซ่อมบำรุงทั้งคับแคบและคดเขียวมีเส้นทางแยกย่อยมากมายราวกับเขาวงกตดังนั้นศัตรูจึงรุดหน้าไปได้ไม่เร็วนักหน่วยจู่โจมและหุ่นรบสัตว์สงครามได้ล่วงหน้าไปดักรอที่ปืนใหญ่ทลายฟ้าตั้งแต่แรกงูเขี้ยวแส้สายฟ้าทั้งหมดพุ่งเข้าไปในท่อซ่อมบำรุงพร้อมกันนั้นยังมีข่าวสารส่งมาจากทางด้านหน้าและด้านท้ายของเรือรบ งูเขี้ยวแส้สายฟ้าทั้งสองด้านได้จับกุมอาวุธวิเศษที่เป็นลูกกลมโลหะได้สองชิ้นมันคือร่างแยกเงาของชุดรบกระดูกทมิฬที่ถูกแขวนไว้ข้างเอวอย่างที่คาดไว้จริงๆลูกกลมโลหะทั้งสองนี้เป็นที่มาของอุณหภูมิและปฏิกิริยาโลหะที่ผิดปกติซึ่งตรวจพบในตอนแรกอย่างไรก็ตามในขณะที่งูเขี้ยวแส้สายฟ้าเข้าจู่โจมร่างแยกเงาเหล่านั้นทั้งสองก็แตกระเบิดในทันทีปลดปล่อยความดำหนาทึบและเปลวไฟอันรุนแรงออกมาในท้องกลมป่องของพวกมันเต็มไปด้วยระเบิดควันและระเบิดเพลิงแรงฤทธิ์ควันดำและคลื่นความร้อนไหลผ่านท่อระบายอากาศแพร่กระจายไปทั่วลำเรือกลุ่มควันหนาทึบและไอพิษกระจายไปยังห้องโดยสารจำนวนมากจากหัวเรือและท้ายเรือทั้งสองด้านน่าเสียดายที่หนิงเฟิงควบคุมสถานการณ์อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอาศัยฝีมือเล็กน้อยเพียงเท่านี้ไม่อาจทำอะไรได้อีก หนิงเฟิงสั่งให้หน่วยดับเพลิงเข้าไปในท่อระบายอากาศ เพื่อจัดการกับต้นเพลิง จากนั้นก็หันไปให้ความสนใจ สั่งการให้หน่วยจู่โจม ค่อยๆ กระชับวงล้อมเข้าไปอย่างเยือกเย็น 5 นาทีต่อมา งูแส้เขี้ยวสายฟ้าตัวแรก ก็ค้นพบชุดรบกระดูกทมิฬซ่อนตัวอยู่หลังท่อส่งพลังปานขนาดใหญ่ การต่อสู้จบลงอย่างง่ายดายเกินคาด งูแส้เขี้ยวสายฟ้าหลายสิบตัว พุ่งเข้าจู่โจมเป้าหมายอย่างพร้อมเพรียง แต่ละตัวรัดพันคู่ต่อสู้อย่างแน่นหนา ระดมปล่อยกระแสไฟฟ้าแรงสูงจู่โจมโดยไม่ปราณี ในท่อซ่อมบำรุงอันคับแคบจำกัด มีเส้นผ่าศูนย์กลางเพียงแค่ 2 เมตร ชุดรบผลึกวิเศษกลายเป็นติดกับตัวเอง ต่อให้มันมีพลังต่อสู้สถานฟ้าสะเทือนดินกว่านี้ แต่ในสภาพที่กระทั่งยืดเอวให้ตรงยังทำไม่ได้ มันไหนเลยจะทำอะไรได้อีก ต่อสู้เพียงไม่กี่กระบวนท่าก็ถูกฝูงงูเขี้ยวแส้สายฟ้าอันปราดเปรียว กลุ่มรุมรัดพันเอาไว้ทั้งร่าง ยิ่งไปกว่านั้นยังมีหน่วยจู่โจมหลายร้อยนายถือปืนลูกศรระเบิดพลังปานจับจ้องอยู่ที่ด้านนอก ขอเพียงมีการเคลื่อนไหวผิดปกติสักเล็กน้อยท่อซ่อมบำรุงทั้งหมดจะถูกยิงถล่มจนย่อยยับในพริบตา การต่อสู้อันดุเดือด เพื่อบุกฝ่าเข้ามาในเรือรบผลึกวิเศษ ได้สูบกลืนพลังทั้งหมดของชุดรบกระดูกทมิฬไปแล้ว ผลสืบเนื่องจากการใช้ร่างของตัวเอง เข้าชนกับกระสุนปืนใหญ่แม่เหล็กสายฟ้าสามนัดตรงๆ ในที่สุดก็เผยออกมาในเวลานี้ ชุดรบผลึกกระดูกทมิฬไม่มีแม้กระทั่งเรี่ยวแรงจะต่อต้าน ถูกฝูงงูเขี้ยวแส้สายฟ้าหลายสิบตัวรัดแน่น ไม่อาจขยับเคลื่อนไหวแม้แต่ปลายนิ้ว รอจนกระทั่งหน่วยจู่โจมสี่นาย ใช้พันธนาการแม่เหล็กไฟฟ้าตรึงสองมือสองเท้าและลำคอของอีกฝ่ายอย่างแน่นหนาหนิงเฟิงที่เฝ้าจับตามองเหตุการณ์ทั้งหมด ผ่านดวงตาผลึกของงูเขี้ยวแส้สายฟ้า คอยถอนหายใจยาวอย่างโล่งอกระคนเหนื่อยล้ารางสุดยวบลงในแคปซูลบัญชาการ ในที่สุดชุดรบผลึกวิเศษคนที่สามก็ถูกจับกุม อีแหลงหลี่เหยาเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าสะพรึงกลัวโดยแท้ ฟังว่ามันยังเป็นนักศึกษาปีสองเหลือเชื่อมาก หน่วยดับเพลิงให้รีบดับไฟโดยเร็วที่สุด หน่วยตรวจสอบให้เร่งตรวจนับความเสียหาย เรามีเวลาพักครึ่งชั่วโมง ยังมีชุดรบผลึกวิเศษคนสุดท้าย กระโดดโลดแต้นอยู่ในป่า พวกเราพยายามให้มากกว่านี้ ต้องจัดการกับมันให้ได้ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ทันทีที่กล่าวประโยคนี้ออกมา หนิงเฟิงพลันตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติ มันเงยหน้าขึ้น คอยพบเห็นแสงอาทิตย์สีแดงดุจโลหิตฉายส่องเข้ามาทางช่องหน้าต่าง ราวกับเปลวไฟจางๆกำลังลุกไหม้อยู่บนพื้น ที่แท้พระอาทิตย์ขึ้นตั้งนานแล้วหนิงเฟิงหัวเราะเย้ยหยันตัวเองเล็กน้อย แล้วกล่าวต่อไปว่า ตรวจดูว่าเซียนเกราะที่ขับชุดรบกระดูกทมิฬได้รับบาดเจ็บหรือไม่ ให้ส่งตัวมันไปยังห้องพยาบาล เพื่อรับการรักษาโดยเร็วที่สุด แต่อย่าได้คลายการระวังป้องกันเป็นอันขาด หน่วยจู่โจมให้เฝ้าดูมันตลอดเวลา ระวังไว้ให้จงหนัก เจ้าผู้นี้อาจยังมีแผนการร้ายอะไรอีกก็ได้